นายอภิชาติโพธนอมรองนายกอบจ.สมุทรสาครได้เป็นประธานเปิดการประชุมประชาคมท้องถิ่นของอำเภอกระทุ่มแบนซึ่งจัดขึ้นที่เทศบาลตำบลสวนหลวงโดยมีนายสมพงษ์เรืองศรีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครได้กล่าวถึงความจำเป็นในการจัดประชุมประชาคมซึ่งในเวทีครั้งสุดท้ายโดยมีนายอุดมไกรวัฒนุสรณ์นายกอบจ.สมุทรสาครนายสมประสงค์เรืองศรีนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสวนหลวงนายจอมหงเวียงจันทร์รองนายกอบจ.สมุทรสาครรวมถึงในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่กำนันผู้ใหญ่บ้านและตัวแทนพี่น้องประชาชนจากตำบลต่างๆในอำเภอกระทุ่มแบนมาร่วมสะท้อนปัญหาให้ทางอบจ.สมุทรสาครได้รับทราบเพื่อนำไปสู่กระบวนการนำเข้าสู่แผนพัฒนาและแก้ไขต่อไป ด้านนายอุดมไกรวัฒนุสรณ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครได้กล่าวว่าการประชาคมท้องถิ่นเป็นกระบวนการสำคัญที่ส่งเสริมการมีส่วนร่วมให้ทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหน่วยงานภาครัฐภาคประชาชนได้ร่วมกันนำเสนอแนวคิดที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและการปกครองท้องถิ่นซึ่งข้อมูลที่ได้จากการประชาคมในครั้งนี้จะนำไปปรับปรุงแผนพัฒนาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครให้สอดคล้องกับสภาพปัญหาและความต้องการของประชาชนในแต่ละพื้นที่ส่วนปัญหาที่ประชาชนนำเสนอส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนาทางด้านการคมนาคมเช่นถนนและลำคลองเป็นต้นค่ะ